มาพื้นที่นั้นก็ช่วยไล่เราได้นะแต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่าซ่านั้นเลยเซ็นทรัลมาแล้วมารวมรับรู้แล้วก็มา บอก พื้น
กอง เทศบาลเมืองกระทู้ นะครับทุกกอง เราจะปรึกษากันตลอดถ้าผมมีปัญหาในชุมชนผมผมมาต้องบอกนะครับเราอยู่คิดนึกด้วยกัน ผมเองนะครับตอนนี้ถ้าเกิด ไฟไหม้ นะครับ โดยมีเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดแต่ ทางป้าปา นะครับทำตู้ไว้เลยเพื่อเบื้องต้นไว้เป็นทว่างนะครับพ่อเองนะครับนางสอบเขตหนึ่งหกซอยห้ารถที่เข้าไปเปลี่ยนไฟนั้นรถมันเข้าลำบาก เดินนะครับพบปะชาวบ้านชาวบ้านหวาสายต้องมาปรึกษาฝ่ายบริหารปรึกษาตามสท นะครับมีปัญหาเห็นอีเห็นกีเห็นกวาง ไม่เห็นเก่ง
นะครับหัวหน้าคณะชั้นต้นในศาลจังหวัดภูเก็ตนะครับท่าน เกี่ยวกับศาล ยุติธรรมกฎหมายที่ ในส่วนของราชการนะครับตลอดจนบทบาท
แล้วก็มีการต่อสู้คดีกัน หรือว่าคดีที่ดินนะ
เป็นพวกร่างมาสิบแปดปี คนภูเก็ตควรนะ
วันนี้ก่อนเดี๋ยวเราตกลงกันก่อนเดี๋ยวก็ก็อยากแป๊บครับเราอยากเฟซบุ๊ก ไลน์หน้าดามา ผมไม่นิดเดียวเลยนะ
นั่งนิดเดียวนะเดียวนะครับ
เดี๋ยวผมมีเลยเลย
เนี่ยเราต้องมาคิดแก้ปัญหาเรื่องเล็กๆก่อน นะครับอยู่ในชุมชนเนี่ยผมว่า
บ้านภูเก็ตโฮปแลนด์ ชาวบ้านซื้อถี
ไปให้ชาว คนซื้อชาวเอาออกไม่ได้
การต่อสู้คดีกันนะนานเท่าไร ไม่เกินปีครับอย่างเดียว
วันนี้ก็คือเหลืองฟุตบาท ด้านหน้าหมู่บ้านอนุภาตก
มีไหมครับอีกจะข้ามเหลือง
ไปแห้งแต่เด็กก็ไม่ออกขนาดไหนไปข้ามที่ขันรถก็ไปไม่ออกตรงนี้หรอก
ปัดไปด้วย
วัดไปโอ้เนี่ย เกิดใจกันอยู่
บ้างไปพัฒนาบ้างไหม ไม่ไม่ไม่เคย
สายดับเพลิงที่ท่านตทลิงคุยไว้ไอ้นั่นคือเรื่องที่ดีเพื่อจะใช้ว่าทางเทศบาลคงจะมีงบประมาณหรือว่ามีแผนอยู่แล้วไปขยะเปียกใส่ถังเปียก มันจะง่ายกับเรา เข้าใจว่าเราต้องเช่าเป็นที่ของวัดอยู่แล้วแต่ขอ
มันแคบทางก็มาจอดรถกันเยอะมากเลยตรงนั้น
จราจรด้วยต้องขออภัยนะครับ ในวันนี้นะครับ
หนึ่งสองสาม